มันกัดกัดกัดเอามันกัดด้วยเหรอ
มันดูดมันดูด
มันกัด กัดมือพี่ มันกัดมือ กลัว
ได้พอดีเลย
กระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
ได้พอดีเลย
นี่
นี่ดูต้องให้เขาดูดน้ำก่อนนะครับมันจะอร่อย
ไปลูก เธอกัดเราทำไม
ก็เธอกินมันไง
มาจากพี่น้องมือนี่อยู่พัทยาด้วยค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมากินซาซิมิสดๆที่หาดลับพัทยาค่ะ เราขับรถประมาณ600กว่ากิโลเนาะปาเนาะเราจอดรถไว้อยู่ข้างหน้า ที่จอดรถเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาประมาณ400เมตรนะคะทุกคนถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะดูแล้วก็มีหลายร้านเหมือนกันนะคะราคาไม่แพงไปแอบดูมาเมื่อกี้นั้นแบบกล่องละ100วันที่2แล้วอด ไม่ได้กินอ่ะอยากกินหมึกช็อตมากหมึกหอม burn อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้กินสักวันเลย รอกินหมึกช็อตค่ะ กำลังจะกลับแม่ค้าบอกได้มา40ตัว <laughs> ก็เลยรอก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง
แต่ละ แต่ละเจ้าได้น้อยมากวันนี้เขาบอกว่าช่วงนี้ไม่มีหมึกช็อตเลยนะก็เลยมารอกลัวเสียเที่ยวเนี่ยแม่ค้าเนี่ยกำลังทำเนี่ย
ใช่ ร้อน หมึก burn จ้าโอ้โห นี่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  นี
โอ่้ยดู หวานไหม
หวาน
อร่อย
เดี๋ยวว่า burn ไฟมันจะแบบมีความหวานของปลาหมึก
ใช่
มากกว่าช็อต
ใช่ช็อตมันจะออก มันเนาะ โอ้โหดู
burn ไฟโคตรหอมอ่ะ ได้ยินเสียงกรอบไหมเมื่อกี้อ่ะ
โอ้โห
กรอบมาก ได้ยินเสียงกรอบไหม
อืม
แม่ค้า
นี่ครับแม่ค้า
ดูหน้าแม่ค้าไว้
วันนี้
ร้านนี้
ก็มาช่วยงานแม่ค้านะแม่ค้าขอหน้าหน่อยสวยๆหน่อย
แม่ค่ะ
ร้านอะไรนะครับ
ร้านคิดสมุดสบายใจค่ะร้านคิดสมุดค่ะ
ที่สมุทรสบายใจนะร้านพี่อ้วนเนาะมาเลยครับมาเลย
ร้านพี่อ้วน
อยากจะบอกว่าคนที่กินหมึกช็อตนะคะ ถ้าไม่กินหมึกช็อตให้กินหมึก burn คือดี
อร่อยครับเนาะพี่เขาแนะนำนะ
กล่องละ ตัวละ50 บาททุกคน
ใช่
ถูกมาก
ไม่แพงไม่แพงครับ นี่หูดูดูดู นี่พี่น้องเนื้อร้านนี่สดๆเลยพี่น้องอย่ามาต่อเพิ่นเด้อเพิ่นเอาหายากคือหยังนี่ ซอสิได้ แต่มันหายากมาช่วงพี่
หายากค่ะหายากช่วงนี้
หายากนี่ครับโอ้โห โอ้
เออไม่ใช่นี่ หมดแล้ว
นี่
โอ้ย เนี่ยแค่นี้ตัวคนนี้มาให้มาให้ ก็มีตัวหน้ามาตัว
นี่มาลองหมึกช็อตกันนะครับนี่ มาลองหมึกช็อตกันนะครับนี่คือ ป้ายหน้าร้านนะครับ นี่หมึกช็อตริมเลนะครับหาดลับ
หมึกช็อตค่ะทุกคน ดูเซล อือหือ อืม หวาน
ผ่านไหม
อือหือ น้ำหมึกออก เบิ่งเด้อมันเลื่อนเด้นี่พี่น้อง อืม
น้ำลายแตกน้ำ
อื้อหือ
น่าอร่อยแซ่บ
มันกัดกัดกัด
มัน
อ๋อมันกัดด้วยเหรอ
มันดูดมันดูด
มันกัด
กัดมือพี่
มันกัดมือ อุ้ยมันกัดมือ
เจ็บไหม
อุ้ยดูดิ โอ้ย ทำไงอ่ะ อุ้ยกลัว
<laughs> ได้พอดีเลย
กระโดดขึ้นมาเลยอ่ะ
ได้พอดีเลย
นี่
นี่ดูต้องให้เขาดูดน้ำก่อนนะครับมันจะอร่อย
ไปลูก ระวัง
ต้องให้เขาดูดน้ำก่อนนะครับมันจะอร่อยนะ
กัดเราทำไม เธอกัดเราทำไม
ก็เธอกินมันไง
เอ้าทำไมไม่จุ๊บจุ๊บเลย
หมดแล้วกินได้เลยครับ
เหรอ อืม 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 โดนกัด <laughs> อืม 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 อืม
ให้มันกัดข่อย
เดี๋ยวนะ
โอ้โอ้ดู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 กัดดิ
กัดเหรอ เอาแล้วไปให้มันกัดทำไมอ่ะดึงออกดิ
โอ้กัดเลย อ้าว
เป็นบ้าบ่
ดึงทำไม เออ นี่ดูดูครับดูโอ้ นี่ สดๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลยเมื่อกี้ล่ะ สดๆเลยครับสดๆเลยพี่น้อง มาพี่น้องมามามาพี่น้องมา แซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออู้ถ่าอดใจรอไม่ผิดหวัง อืม อืม อืมกรุบกรอบ หวานอร่อย น้ำจิ้มเด็ด อืม อืม ยิ่งเคี้ยวยิ่งหวาน เดี๋ยวพี่โอ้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  อืม เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ดิ ผู้ใดว่าข้าวผมว่าส่วนตัวผมบ่ข้าวเลยพี่น้องเด้อแล้วแต่คนมักคนบ่มัก
โอ้
ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยนำแต่ส่วนตัวผมแล้วมันอร่อย กระดีเส้นตาอะไรเรื่องอะไร อืมอืม
โอ้พอกัดแล้วตัวใสเลยเอาขึ้นหน่อย นี่ ตัวใสเลย
อืม เอานะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายพี่เจอกัน
กลับกันละค่ะหลังจากที่รอมาตั้งแต่6 โมงเช้าไปค่ะพี่น้องค่ะได้ของกินมา เอาไปฝากแม่อยู่ที่ห้องนะคะเพราะไม่ไหวแล้ว 4-5 ชั่วโมงที่รอหมึกช็อต แล้วก็ กินไป ทั้งหมด5ช็อตนะคะทุกคน
บ่แม่นดอก
ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม
กลัวคนอื่นไม่ได้กิน มารอเต็มเลย
สงสารคนเนาะ
ไอ้เรานั่นก็คืออยากกินเยอะ10ช็อตโหลหนึ่ง12นู่นแหละ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปตะลุยกินร้านไหนก็ติดตามดูนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย